สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับเพชรแสงตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะ บอสโจก็มีประเด็นดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เกิดขึ้นกับเพิ่นนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องราว แอดเพนว่าสิบ่เว้าถึงนั่นล่ะ แต่ว่าก็เอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเรื่องราวของพ่อผู้ใหญ่บ้านที่ได้ขึ้นป่าวประกาศอยู่บนเวทีสาวน้อย แล้วก็อยู่บนเวทีของนำวิหคเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสองเวทีที่เพิ่นได้จัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้อง เป็นดราม่าที่บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่เฮ็ดให้โซเชียลนี่เดือดนะคะ พอลาวเว้าขึ้นเท่านั้นล่ะ บอกเลยว่าคำว่าทัวร์ลงนี่สุดๆ จนว่าลาวสิ หรือแม่นลาวได้ปิดเฟซหนีซ้ำบ่ แต่ว่าลาวเก่งเด้พี่น้องเนาะ ลาวก็ยังรออ่านอยู่ เพราะว่าลาวจอบ ถ้าผู้ใดพิมพ์บ่ดีก็สิเกิดอาการบ่ดีเนาะ ตรงนี้ก็บ่เป็นหยัง บอสโจเองก็ได้เห็นแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ได้มาขอโทษขออภัยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ปรับเปลี่ยนใส่กันเนาะ ถือว่า แต่ว่าบอสโจเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดผิดสัญญาแต่อย่างใด แต่ในส่วนที่มันเกิดขึ้นจากในด้านใจของเพิ่นนะ ตรงนี้ ให้กะสิท้าวความแหน่จักหน้อยหนึ่ง เอาจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ท้าวความว่าบอสโจได้นำทัพ แอดเพนก็ได้ลงคลิปไปอยู่นะคะ บอสโจนำทัพเข้างานนะคะ บอสโจได้นำทัพเข้างานเพราะว่าหยัง แอดมินเองหรือลูกๆในวง ถือว่าบอสโจคือพ่อวงเนาะ พ่อลูกๆก็มาบอกให้ฟังว่าเป็นหยังเพิ่นคือประกาศว่าจั่งซั้นว่าซั้น เพิ่นประกาศว่าให้นักร้องนักแสดงสู่ผู้สู่คนนะคะ ให้ฟ้าวเข้าหลังเวทีภายใน 10 นาทีนี้ 10 นาที ก็บ่รู้ว่าเริ่มต้นจากไสนะคะ จากใน 10 นาทีนี้ ถ้าหากเข้าไปบ่ทัน มีเท่าใดก็ให้แสดงเท่านั้น เพิ่นว่าประมาณนั้น แล้วผู้ใดเข้ามาบ่ทันหลัง 10 นาทีนี้ ก็ถือว่าเป็นการเก็บเงินเข้างานสู่ผู้สู่คนเด้อ คาดว่าลาวสิอยากได้ตื่มกันประมาณนั้น ก็มีผู้ได้จ่ายอีหลีนะคะ จนได้เฮ็ดให้ผู้จัดการอีกผู้หนึ่งก็คือแม่ปอได้ออกมาเฝ้าหน้างาน เพื่อบอกว่าอันนี้คือแดนเซอร์เด้อ อันนี้ผู้นักแสดงเด้อ อันนี้คือศิลปินเด้อ นี่คือผู้นั้นเด้อ จั่งค่อยได้เอาลูกทีมเข้าไปหลังเวทีได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่เคยเกิดขึ้นกับวงการหมอลำนะคะ พอบอสโจมาฮอดบาดนี้ บอสโจแฮ่งเลทหลายบาดนี้พี่น้อง บอสโจเองมาฮอดก็เลยเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนที่เข้าบ่ได้ก็รอแต่เข้าพร้อมบอสโจก็แล้วกัน เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่าบอสโจได้นำทัพเข้า ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผ่านพ้นไปในช่วงเข้างาน แล้วบัดนี้ทำการแสดงไปจนเสร็จสรรพ ถึงบัดห่าสิลงบาดนี้มันแม่นหน้าหนาวพร้อมเด้พี่น้อง มันบ่แจ้งบาดนี้ มันบ่แสงแดด มันบ่ขึ้นมาแต่เช้าเด้อ หน้าหนาวแม่นบ่คะ เพิ่นก็เลยว่าหมอลำลำบ่สอดแจ้ง บ่ทันได้เห็นแสงแดดเด้ แต่มัน 6 โมงแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้จับไมค์ประกาศว่าเฮ็ดแบบนี้สิบ่จ้างอีก เพราะว่าลงไวโพด บ่แถม ปกติเขาฮ้องฮอด 8 โมงเช้าพุ้นว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ ประมาณนั้น นั่นคือลาวกำลังประกาศ ช่วงที่ลาวประกาศอยู่นั่นก็คือ ศิลปินหลายๆ คนในวงก็ยังคงบ่ทันได้ลงจากเวที และที่สำคัญก็คือยูทูบเบอร์บ่ได้น้อยสำหรับในวงนะคะ เพิ่นก็ได้ถ่ายทำอยู่ อัดเอาเสียงลาวโดยเป็นพยานหลักฐานได้เป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่เพิ่นเว้า เว้าแบบประมาณว่าให้คนฮับฮู้ ทั้งคนอยู่หน้าเวทีก็โห่ โห่หมอลำหรือบ่โห่ลาวก็บ่จัก แต่คำเสียงโห่นั่นคือเป็นเรื่องราวของความเฮ็ดให้บ่สบายใจ อาจจะคิดว่าหมอลำลงเร็วอีหลีบ่ บ่ได้ดังใจเอฟซีหน้าเวทีหรือจั่งใด เพิ่นโห่เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เกิดความเสียหายหลายกำหลายฝ่าย แต่บอสโจเองก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วว่าสัญญาครบถ้วนก็คือลงตี 5 นะคะพี่น้อง เพิ่นก็แถมให้แล้ว 6 โมงเนาะ เอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่ง เป็นสองตอนแล้ว เทื่อตอนที่สามไปประกาศอยู่เวทีของหมอลำอีกวงหนึ่งนะคะพี่น้อง ว่าจะบ่จ้าง แล้วก็ว่าได้เงินหน่อยกว่าวงนั้นวงนี้เปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเสียหายของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นก็ลำดับเหตุการณ์อยู่ หลักฐานครบพร้อม เพิ่นก็เลยออกมาขอโทษเด้บาดนี้พี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่คงจะจัดสรรว่าให้ลาวออกมาขอโทษ ติดต่อมาทางบอสโจ บอสโจก็รออยู่จนค่ำ จนเกือบสิค่ำ ก็เลยโพสต์บาดนี้ โพสต์หนังสือขึ้นมาขอโทษพี่น้อง โพสต์หนังสือขึ้นมาขอโทษก็เลยถือว่าเป็นการขอโทษประมาณหนึ่ง แต่ลายเซ็นของผู้ขอโทษยังบ่ทันได้เซ็นกำกับ และการขอโทษมาทางหนังสือดูจะเหมือนกับพิมพ์มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นเลยประชุมกันแล้วประมาณว่า ขอให้พ่อผู้ใหญ่ ออกมาเว้านะคะ ออกมาเว้าขอโทษ ให้เป็นทางการด้วยการวาจาให้มา เพราะว่าการที่เพิ่นเว้าออกไปนั้นมันเฮ็ดให้เกิดความเสียหายไปแล้ว เสียอกเสียใจก็ได้เสียไปแล้ว เพิ่นขอให้มาเยียวยา มาตาบใจให้แหน่ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มาดามหัวใจให้แหน่ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ขอให้พ่อผู้ใหญ่ได้ออกมาไลฟ์สด นั่งอยู่เฮือนเว้าคือแอดเพนนี่ก็ได้ เพิ่นบ่ว่า ขอให้เห็นหน้าเห็นตา ขอให้รู้ว่าเปิดอกเปิดใจเว้าจริงๆ นะคะ เพราะตอนไปจับไมค์เว้าสามครั้งนั่นเพิ่นยังกล้าเว้า ประมาณนั้นนะคะ เอา โอเค รอคอยกันต่อไปนะคะ แต่ว่าก็คาดว่าเนี่ยจะเร็วๆ วันนี้เนาะ ให้เวลาลาวทำใจแหน่จักหน่อย สำหรับพ่อผู้ใหญ่ก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ไปตามหน้าที่ อันเพิ่นเห็นสมควรด้วยตัวของเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเห็นสมควรด้วยการที่จะมาขอโทษทางออกสื่ออีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย แน่นอนที่สุดเป็นกำลังใจให้บอสโจของเฮานะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ คันเว้าเรื่องดราม่ามันก็ยาวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สำหรับสุคนสุท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามารัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะคะ ส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ บอสโจก็ยังคงฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอขอบคุณในความกรุณาของบอสโจนะคะ เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอบุญขอบคุณสุคนสุท่านที่เข้ามารับชม ขอให้สุคนเฮงๆ ปังๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ